สวัสดีค่ะสาวๆ เจอกันกับเจยุพินอีกแล้วนะคะ หายหน้าหายตาไปนานมากเลยค่ะ ก็คิดถึงนะคะ ตอนนี้ยุ่งๆนะคะ ที่ทำงานแล้วก็มีการอบรมเยอะแยะนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ช่วงโควิดด้วยนะคะ มีระบบ มีการบังคับหลายๆอย่างนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ตอน ตอนนี้ก็ยังใช้น้ำมันอยู่เหมือนเดิมนะคะ นะคะ ก็ใช้เหมือนเดิมเซรั่มนะคะ วันนี้ก็จะคุยไปด้วยแล้วก็แต่งหน้าเบาๆไปด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะเจยุพินหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนนะคะ ตอนนี้ก็คือลงลงน้ำมันแล้วก็ลงครีมบำรุงแล้วนะคะ คือตอนนี้ก็คือใช้ ครีมวิตามินอ ีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลงครีมกันแดดนะคะ ตัวนี้จะเป็น ซี ซี ครีมนะคะ ซึ่งผสมกับครีมรองพื้นด้วยนะคะ ของ Artistry นะคะ ใช้ดีค่ะ ใช้มา สามเดือนแล้วนะ ยังเหลือเยอะมากเลยค่ะ เกลี่ยง่ายนะคะ สำหรับสาวผิวธรรมดาผิวผสมนะคะ จะเกลี่ยง่ายมาก ถ้าคนที่ผิวแห้งนะคะ แนะนำให้ลง เซรั่มก่อนนะคะ เพื่อจะได้เกลี่ยง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าเนื้อครีมออกจะเป็นแห้งๆนิดนึงนะคะ เนี่ยมาเลยค่ะ ผิวเนียนมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าสาวๆที่ไม่ชอบแต่งหน้านะคะ ก็ลงตัวนี้เลยนะคะ ส่วนตัวเจยุพิน คือเรามีกระนะคะ มีกระ มีฝ้าบางๆนะคะ เราก็จะลงครีมรองพื้นทับอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะ ก็คือ นี่นะคะ ครีมกันแดดผสมครีมรองพื้นนะคะ เราจะผสมเองทำเองก็ได้นะคะ ถ้าไม่อยากซื้อสำเร็จนะคะ เจยุพินก็เคยลงสูตรไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เขย่าเขย่าครีมกัน อ่า ไม่ใช่ ครีมรองพื้นนะคะ อันนี้ยังใช้ของ อ่า Lancome นะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวจะเขียนรายละเอียดข้างล่างคลิปนะคะ จะ ซื้อมาโทนออกคล้ำๆนิดนึงนะคะ ไม่ขาววอกมากนะคะ บางๆค่ะ ตัวนี้นะคะจะ ชุ่มฉ่ำแล้วทำให้ผิวของเราผ่องมากเลยค่ะ ใช้นิ้วแตะนะคะ อันนี้ใช้นิ้วแตะนะคะ โอเค นิ่มมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหม นะคะ ของ Lancome นะคะ ใช้ดีค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีมีเดียมนะคะ โอเค ก็จะติดมือบ้างนะคะ แต่ใช้มือตบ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 ก็ได้นะ ฟองน้ำก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาลงแบบอ่า คอนซีลเลอร์นะคะเบาๆนะคะ อันนี้เป็นของที่ถูกมากเลยค่ะ ของอันนี้นะคะ กาสตริกนะคะ อันนี้แค่บาทสองบาทนะคะอันนี้ไม่แพง แล้วแต่เรานะคะซื้อใช้ของถูกบ้างของแพงบ้างผสมกันไปนะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะ แต้มนะคะ ตรงที่ร่องนะคะให้ให้เขาดู เด่นขึ้นมานะคะ ค่ะก็ลงไปแล้วนะคะ วันนี้ใช้นิ้วหมดเลยนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะเจ๊พินก็จะใช้โทนสีน้ำตาลเข้มนะคะเพื่อแต่งจมูกนะคะ เพราะว่าจมูกเราน้อยนะคะ ถูๆหน่อยนะคะ สีน้ำตาลนะคะ แตะๆเสริมจมูกนะคะ วันนี้ก็คือแต่งแต่งเบาๆนะคะวันหยุดนะคะออกไปซื้อของนะคะไม่ต้องเยอะมากนะคะ นี่นะคะเอาแบบ สวยๆสบายๆนะคะ จมูกเราก็มาแล้วนะคะเบาๆนะคะที่ล้างนิ้วออกก่อนนะคะอันนี้คือข้อเสียนะคะ ข้อเสียของการใช้นิ้วนะคะแต่ว่าก็ดีเราล้างออกนะคะไม่ต้องเปลืองพู่กันนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็มาลงแป้งฝุ่นหรือใครจะเขียนคิ้วก่อนก็ได้นะคะแป้งฝุ่นเจ๊พินจะไม่ลงเยอะนะคะเอาแบบเบาๆนะคะโอเคเรามาเขียนคิ้วก่อนนะคะตอนแรกเราก็มาวาดคิ้วก่อนนะคะ นะคะ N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  นะคะ วาดลูกคิ้วนิดนึงนะคะแล้วค่อยมาระบายนะคะก็จะเหมาะแบบนี้นะคะ ค่ะพอเราวาดคิ้วเสร็จแล้วนะคะเจ๊พินก็จะใช้พู่กันนะคะใช้พู่กันนะคะ แต้ม อายแชโดว์อายแชโดว์สีน้ำสีน้ำตาลนี่แหละค่ะตัวนี้เลยที่เราทำป้ายจมูกเราเมื่อกี้นะคะ แตะเบาๆนะคะ หัวคิ้วจางหางคิ้วเข้มนะคะ ระบายให้อยู่ในกรอบนะคะ ตัวนี้จะติดทนนานเลยค่ะ นะคะถ้าเลอะไปนะคะเราสามารถเอาแคตตันบัตนะคะ ปรับแต่งได้นะคะเพราะว่าเรายังไม่ลงแป้งนะคะ โอเค นะคะแล้วก็เติมหางด้วยนะคะ โอเคค่ะ โอเคเรามาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ คิ้วของเราก็มาแล้วนะคะทีนี้เรามาเพิ่มความคมให้คิ้วนะคะ โอเคเขียนข้างล่างเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ลงอายแชโดว์นะคะ โอเคเรามาลงอายแชโดว์นะคะวันนี้แต่งโทนสี อ่า สีชมพูอมม่วงนะคะเราก็จะมาแต่งโทนชมพูนะคะ เอาโทนนี้เลยนะคะชมพูน้ำตาลนะคะ อันอันดับแรกนะเจ๊พินก็จะลงสีอ่อนก่อนนะคะ ลงสีอ่อนที่เปลือกตาเราก่อนนะคะ ใช้นิ้วเลยค่ะ นะคะวันนี้ เน้นใช้นิ้วอย่างเดียวนะคะ สาวๆถามมาว่าเจ๊พินตอนนี้เท่าไหร่นะคะอีก สองเดือนนะคะเจ๊พินก็ห้าสิบเต็มๆนะคะ แต่ว่าผิวพรรณบอกว่าเด้งๆหน้ามาไม่ไม่เด้งค่ะก็ใช้น้ำมันอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ตอนนี้อาจจะบวมๆหน่อยนะคะน้ำหนักขึ้นมาสองกิโลค่ะ นะคะก็ระวังอย่าให้ อายแชโดว์มาติดตาข้างล่างนะคะแล้วก็ ระวังเอานะคะเราใช้มือโอเคเสร็จแล้ว ก็ ใช้สีชมพูอมส้มนิดนึงนะคะ วันนี้จะใช้สักสี่สีนะคะ จะไม่เน้นม่วงมากนะคะจะเน้นม่วงก็ได้แล้วแต่นะคะเดี๋ยวจะแต่ง แต่งแต่งก่อนนะคะกลับมาดูกันค่ะ หนึ่งนะคะ สีหนึ่งสีที่สอง สีที่สาม แล้วก็สีที่สี่นะคะ โซนนี้ แล้วทีนี้เรามาแต่งข้างนี้นะคะ ค่ะ แต่งตาสองข้างนะคะ อ่า ที่แต่งตานะคะก็คือ Revolution นะคะ ก็ใช้สีสีนะคะ โทนชมพูนะคะ สีสีนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาลงแป้งฝุ่นนะคะ หรือแป้งพับก็ได้นะคะ วันนี้นะคะจะแต่งสีแมตต์ก่อนนะคะ ก็คือทาสีขาวก่อนนะคะ ตรงกลางนะคะ สีสว่างนะคะ สีสว่างเน้นตรงกลางนะคะ ทาตาค่ะ โอเค นะคะ เสร็จแล้ว ก็ใช้แป้งพับนะคะ แป้งพับที่เรามีนะคะ แบบไหนก็ได้นะคะ เคาะๆนิดนึงนะคะ แตะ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 เลยค่ะ แต่งง่ายๆนะคะ คือเราไม่ต้องลงหนามากนะคะ เอาแบบเบาๆนะคะ แบบเบาๆ แต่เจ๊พินจะใช้พู่กันมากกว่านะคะ คือง่ายๆนะคะ จะเนียนกว่านะคะ เคาะๆ โอเค โอเคนะคะ จะดูหน้าไม่มันมากนะคะ นี่ก็จะแมทลงไปนะคะ สุดยอดเลย เสร็จแล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งเรามา shading แก้มนะคะ เจ๊พินก็ใช้ พับนะคะ แป้งพับสีเข้มนะคะ อันนี้ซื้อมาผิด ก็ลองซื้อดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค นะคะ มาทำ shading ให้โหนกแก้มเราลดลงหน่อยนะคะ นี่นะคะ จากหลังจากหน้าหูนะคะ มาตรงนี้เลย ค่ะ แล้วก็ นี่เหนียงนะคะ เพิ่ม shading ให้ผิวเราหน่อย ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ โอเคเลยนะคะ ง่ายๆ ถ้าสาวอยากไปเดินห้างหน่อยนะคะ ก็ทำไฮไลท์หน่อยจะได้ดูสวยมีออร่ามานะคะ อ่า เอาสีไหนก็ได้นะคะ เอาสีนี้ก็ได้นะคะ อือฮึ เอาเกลี่ยๆจมูกลงมานะคะ พอโดนแสงไฟตามห้างนะคะ แสงไฟสีเหลืองนะคะ ก็จะทำให้เราดูมีออร่านะคะ ใช้สีชมพูอ่อนก็ได้นะคะ อืม นิดเดียวค่ะ หรือใครจะใช้ blush on ก็ได้นะคะ blush on ชมพูเรื่อยๆนิดนึง ก็ได้ค่ะ ก็จะมาเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะนะคะ ง่ายๆ ทีนี้เราก็มาเขียน ขอบตานะคะ เพราะว่าเตาตาเล็กแล้วก็ติดขนตานะคะ จะวิ้งไปเลยนะคะ อันนี้ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ชอบมากเลยค่ะ มีสองหัวนะคะ ก็คือหัวหนึ่งเป็นมัสคาร่า อีกหัวหนึ่งก็เป็นอายไลเนอร์นะคะ อายไลเนอร์จะสีขาว นะคะ นั่นนะคะ ของเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ใช้ดีค่ะ นะคะ เนี่ยนะคะ กรีดง่ายเลยค่ะนะคะ นี่นะคะ เราก็กรีดขนตาเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดัดขนตาปัดมัสคาร่านะคะ ค่ะ ถ้าสาวๆไม่อยากปัดมัสคาร่านะคะ ก็ตัดขนตา ติดขนตาปลอมก็ได้นะคะ นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ วิ่งสวยไปเลยค่ะ แล้วก็เดินช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวทาลิปสติกนะคะ ค่ะ เมื่อกี้มัสคาร่าติดตรงนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้แห้งนะคะ แล้วก็เอา cotton bud นะคะ ลบออกไปนะคะ ก็จะไม่เลอะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ โอเค วันนี้จะใช้ลิปสติกของ Artistry นะคะ เบาๆนะคะ นี่นะคะ สีนี้นะคะ แล้วก็ ดินสอเขียนปากแบบ refill นะคะ แบบพกพาสะดวกนะคะ แค่หมุนนะคะ ลิปสีก็ออกมานะคะ ตรงนี้เลย นะคะ โทนออกม่วงชมพูอ่อนนะคะ เราต้องมาวาดรูปปากก่อนนะคะ เพราะว่ารูปปากเรายังไม่มีนะคะ ต้องวาด ต้องวาดก่อนนะคะ เพราะถ้าเราวาดแล้วเราจะเขียนง่ายนะคะ จะระบาย จะระบายสีปากง่ายนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาระบายนะ สีจะออกอ่อนๆนะคะ เหมือนสีเสื้อเลยนะคะ สวยมากเลย แต่อันดับแรกเจยุพินจะ ใช้สีชมพูของ Estee Lauder ก่อนนะคะ ลงสีเข้มๆออกนิดนึงนะคะ แล้วก็มาระบายของ Artistry ต่อนะคะ ใช้พู่กันนะคะ ค่ะ เบาๆนะคะ เพราะว่าเราแต่งกลางวันนะคะ แต่ถ้ากลางคืนเราจัดไปเลยนะคะ ต้อง เช็ดพู่กันออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ของ Artistry นะคะ เพิ่มเงานะคะ เพิ่มความ ให้วอลลุ่มกับปากของเรานะคะ เป็นการปรับสีลิปสติกได้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ แต่งหน้าจริงๆแล้วประมาณ สิบห้า นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เอาแบบเบาๆนะคะ นุ่มมากเลยค่ะนะคะ ริมฝีปากนุ่มมากนะคะ ของ Artistry นะคะ ตอนนี้กำลังสั่งซื้อตัวอื่นมาด้วยนะคะ หรูหรามากเลยค่ะ หรูหราหมาเห่านะคะ โอเคเลย อันนี้เราก็เก็บนะคะ หมุนเข้า ถ้าใครอยากมีด้ามยาวก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่อันนี้พกสะดวกนะคะ โดยส่วน โดยส่วนตัวนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ ติดตุ้มหูอะไรก็ว่าไปนะคะ จะทาเพิ่มเติมแต่งก็ได้นะคะ แค่นี้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ออกไปช้อปปิ้งหรือไปเดินห้างสบายๆกับสาวๆคนอื่นๆด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็มาเจอแสงข้างนอกนะคะ เมื่อกี้เราแต่งนะคะ แต่งในห้องนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ก็โอเคนะคะ ค่ะชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจยุพินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ